สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นกุ้งสุกลวกจิ้มครับพี่น้อง แล้วก็กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ผักกับผักแกมหลายอย่างนี่ครับเอ้าบ่ว่าหลายอย่างครับพี่น้องอย่าจังเดียวครับมาแซ่บๆบ่าวต้อมกันครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามทั้งไกลทั้งไกลมาแซ่บบ่าวต้อมกันครับ มาที่ตัวพี่น้อง มันยังเหลืออยู่เลยพี่น้องโอ้ย อืม อืม สามตัวพี่น้อง อืมอืม อืม อืม สามตัวพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง แซ่บคักขนาดพี่น้อง กุ้งสุกลวกจิ้ม จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แกล้มกับผักสดๆ นี่ โอ้ย เข้ากันคักขนาดพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมาม จะได้กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ